สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr kidZ นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ JapanZ นะ มีการอัปเดตมาใหม่นะครับ มีทั้งโปรโมชั่น มีทั้ง map ฟาร์ม ไอเทมร้านค้านะครับ แล้วก็ระบบ สกุลเงินใหม่นะครับ ก็คือบอลเขียวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมเรียบเรียงให้นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ที่เราเห็นกันเลยก็คือโปรโมชั่นใหม่นะครับ โปรโมชั่นใหม่มาในธีมเสือนะ ปืนนะครับ ปืน 50 ก็ เป็นโมเดลเทคนะเดี๋ยวไปรีวิวกันใน map ละกันนะครับ ก็ปืนก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เซ็ตพันเป็น snipe นะครับ ซึ่งเซ็ตพันเนี่ยมีการปรับ ความถึกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จาก 60 มา 62 นะ เพราะว่ามันบางเกินนะครับ โอเค ส่วนพันเก่าก็ปรับไปเป็น 5.5 นะครับ ส่วน 50 จาก 5.0 ก็ไปเป็น 4.8 นะ เหมือนเดิมนะฮะ เติมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีระบบเติมบอลเขียวนะครับ บอลเขียวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะ บอลเขียวถ้าเติมซื้อบอลเขียว 1,000 บาทจะได้แถมชื่อ RGB 2 สิทธิ์นะครับ โอเค ส่วนตัวละครก็เป็นตัว 300 นะ ไม่ใช่ตัวพันนะครับ เติม 300 ได้ฟรีนะครับ โอเค แล้วก็อย่างที่ 2 มีการสมัคร ID ใหม่วันนี้นะครับ รับเซต เล่นนะครับ เป็นเลเวล 3 นะ เอาไว้แบบเล่นชิวๆนะครับ แล้วก็ กล่องโลกแม็กยา แล้วก็พรีเมียม 7 วัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มีห้องฟาร์มใหม่นะครับ เป็น PVP นะ ห้องฟาร์มใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วกัน ห้องฟาร์มใหม่นะครับ จะอยู่ตรงนี้ PVP ก็คือลงไปยิงกันตายของตกนะครับ แต่มันจะเป็นห้องถึกนะ อาจจะตายยากนิดขึ้นนิดนึง แต่ก็ฟาร์มอย่างระมัดระวังนะครับ ห้อง PVP จะมีบอสใหม่ก็คือบอสฉลามนะครับ เดี๋ยวไปรีวิวนะ โอเค เดี๋ยวดูอะไรก่อนว่า แล้วก็ระบบ Japan Market นะครับ เป็นตลาดโลกนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ในเพจเกมอยู่ตรงนี้เลย นะครับ ตรงนี้สามารถ ตั้งขายสินค้าของเราได้ ขาย ได้ 2 สกุลเงินนะครับ GD ดอลลาร์แล้วก็ GC ซึ่งอนาคตอาจจะมีขายให้ได้บอลเขียวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้สามารถมาลองกันได้นะครับ เราฟาร์มไอเทมฟาร์มอะไรเงี้ยฮะ เราก็ตั้งขายได้เลยตรงนี้นะครับ เราก็สามารถซื้อได้ด้วยนะ อย่างเช่น เราก็หาของที่เรา จะซื้อนะครับ แล้วก็กดซื้อเนาะ เผื่อมีของราคาถูกก็สามารถเช็คของตรงนี้ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวโปรโมชั่นกับ map ฟาร์มใหม่กันนะครับ พร้อมกันเลย ตายยังว่าบอส บอสฉลามเลือด 60,000 นะครับ บอสใหญ่นะ แล้วก็บอสเล็กเลือด 5,000 ซึ่งอย่างผมบอสเก่ามันจะมี 2 บอสใช่ไหมก็คือบอสแดงก็คือบอสตัวเล็ก บอสแดงแล้วก็บอสเสือขาวนะครับ ซึ่งบอสเสือขาวเนี่ย drop ของ 15 ชิ้น บอสแดงเนี่ย drop ของ 3 ชิ้นนะครับ บอสฉลามจะมีตัวใหญ่ตัวเล็ก ตัวเล็กเนี่ย drop 5 ชิ้น ตัวใหญ่ drop 30 ชิ้นนะครับ นี่บอสขาวนะครับ กดตัว M คุณดู map แล้วมันจะบอกนะ บอกจุดนะครับว่าบอสตัวไหนอยู่ตรงไหนเนาะ ประมาณนี้ไอ้นั่นยิงบอสฉลามอยู่แน่เลย ว่าไงน้อง ทำไรอะ
มาดูบอสใหม่พี่
ระวังโดนยิงตายนะเว้ย
พี่ต๊อดตื่นยังไงผมจะซื้อจะเติมอ่ะพี่
ฮะ
พี่ต๊อดตื่นยังไงจะเติม
ยังเลย
ตัวเท่มากพี่ พอแกตื่นหน่อยดิ
เฮ้ยระวังระวังเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดู บอสใหญ่ตัวนี้กัน เฮ้ยมันมีตัวตนเปล่าวะโอเค test เซตก่อนแล้วกัน
ทำไมมันตบไวยังพี่ให้มันตบแรงกว่านี้ได้ไหม
อันนี้คือเซตพันนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
เฮ้ยพี่ผมขอยิงได้ปะตัวนั้นนะ
โอ้ยยังไม่มี
ผมขอยิงพี่
แป๊บนึงพี่รีวิวเซตอยู่ รีวิว map ด้วย
แป๊บนึงพี่ช่วยผมหน่อย เอ้ยพี่เขา
เริ่มปืน
จะขอแบบร้านค้าซื้อได้เลยพี่เขาน่าเติม
แล้วก็มีกล่องให้วิ่งทั้งเมืองนะครับกล่องเกิดไวมากนะประมาณ1 นาทีเกิด1รอบนะครับ กล่อง สามารถวิ่งเก็บกันได้นะ ขอเบาเสียง โอเคปะ มา แล้วก็มีเซต50นะครับ โอเคเซต50ก็จะเป็นประมาณนี้ ใช้แม็กคิดนะครับใช้แม็กคิด ก็จะกระจายนิดหน่อยยิงไกลไม่ค่อยได้นะปืน50เนี่ย แรงดีดน้อยแต่กระจายเยอะนะฮะประมาณนี้ damage 35ความเร็ว790เซตก็นี่อย่างนี้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็มีโล่กับตู้นะครับ ตั้งให้ดู ตู้ประมาณนี้โล่ก็ประมาณนี้2 รอบแล้ว เอ้ยอย่าลืมซื้อกระโปรงกระเป๋าใหม่นะเว้ยกระเป๋าฟาร์มนะ โอเคโปรโมชั่นจบแล้วนะฮะเราดูกันที่ item ใหม่แล้วกัน item ใหม่ที่ขายเป็นบอลเขียวนะครับก็จะมี อันนี้มีมีดฟาร์มบอสก่อนเป็น damage 1,800ตีบอสจะเป็น damage 1,800นะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู แล้วก็อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ตามราคาเลยนะ damage มีบอกอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็กระเป๋านะครับกระเป๋าพาลาดินเนี่ยจะเป็นกระเป๋าใช้ดอลลาร์ซื้อเนาะ ใช่เราตั้งราคาผิดปะวะ โอเคกระเป๋าพาลาดินนะครับจะมีการผีตบนะครับแล้วก็อมตะจากผีก็คือเราเวลาเราวิ่งผ่านผีนะผีจะไม่ไล่เนาะ โอเคแล้วก็ผีตบเราไม่เข้านะครับจริงๆมันต้อง40ล้านนะ <laughs> เดี๋ยว ดอลลาร์ฟาร์มได้เยอะนะครับอันเนี้ย 40 ล้านเอง ก็ถูกละไอ้เหี้ยกูนับผิดโอเค ไอ้เหี้ยกูหลอดอะไรวะแล้วก็กระเป๋านี้นะครับมีผลเฉพาะ map ฟาร์มเท่านั้นนะครับคือกระเป๋าสล็อตนะครับรีเลือด10ดูดไว70วิ่งไว20สายฟาร์มอยากดูดไวนะครับเก็บของไวใช้ตัวนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมีผลเฉพาะ map ฟาร์มนะครับรีเลือด2ดูดไว30วิ่งไว10การบอสตีบวกอมตะผีก็คือมันเหมือนกระเป๋าพาลาดินนะครับแต่บวกรีเลือดกระดูดไวกับวิ่งไวมาด้วยนะครับ แล้วก็กระเป๋า อันนี้จะเป็นกระเป๋าที่ใช้เล่นแบบปกตินะครับมีผลทุกเซิร์ฟดูดไว50รีเลือด3นะครับ วิ่งไว30รีเลือด3ไม่มีดูดไวนะอันนี้ก็ถึก20รีเลือด3ไม่มีดูดไว ส่วนนี้นะครับดูดไว70วิ่งไว20ถึก20รีเลือด3ก็ประมาณนี้นะฮะใช้บอลเขียวซื้อเนาะ โอเคเดี๋ยวผมไป test มีดให้ดูนะครับมีดจะมีแบบราคาแบบดอลลาร์
ดอลลาร์
โอเคมีดนี้ก็ damage เข้าบอส 1,800นะครับ1 2นี่2ทีตายเลือดบอส3,000นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นมีดที่ถูกที่สุดของบอลเขียวนะครับก็คือ200อันเนี้ยมีข้อแตกต่างนะครับอันเนี้ยมันจะมี damage 200เห็นไหมมันฟันคนเข้านะครับฟันผู้เล่นเข้า มีดเนี้ยมัน damage แค่1ฟันผู้เล่นไม่เข้าแต่ฟันบอสเข้านะครับใช้200บอลเขียว1 2 3 1 2 3ประมาณนี้นะฮะมีดนี้ damage 1,300แล้วก็เป็นมีดตัวนี้ ตัวรอง top นะครับ damage ตีคนเนี่ยแค่150นะครับแต่ตีบอส1,800เนาะ2ทีอันนี้ความ มันจะเท่ากับไอ้มิดโคนอนนะครับตัวนี้แต่มันจะได้เรื่อง ของความเร็วนะฮะ เร็วมันจะเร็วกว่าโอเคแล้วก็มีดสุดท้ายนะครับตีคน250ตีบอส2,300นะครับ ประมาณนี้เนาะ มันก็จะได้เรื่องของความไวแล้วก็ความการวิ่งเร็วนะครับ โอเค บอสใหม่ก็จะมีเวลาบอกด้วยนะครับขวามือเนาะบนจอนะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วป่ะ ก็สามารถดูในแมปได้นะครับว่าบอสเกิดจุดไหนนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ฟาร์มแบบนี้ก็ระวังกันหน่อยนะเพราะว่า มันตายได้นะครับ โอเคไม่น่ามีอะไรแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ